วันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคมค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้พอดี แม่บอกว่ามีงานกฐินเนาะก็เดี๋ยวจะวันนี้จะไปงานกฐินก่อนจากนั้นตอนเช้านี้ก็จะไม่ได้ฝึกนะคะ ตี 5แล้วอ่ะ ดื่มน้ำแตงกวา ก็เดี๋ยวจะไปวัดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกินอันนี้รองท้องไปก่อนเนาะของวันนี้ค่ะ คือตอนนี้อยู่ที่วัดนะคะ แล้วก็ได้กินข้าวเช้าที่วัดค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะคือของกินเยอะมากงานกฐินนะคะ นี่นะคะมันถือว่าเป็นอาหารเช้าของนานะเนาะ ส่วนที่เห็นนี่คือลูกชายนะคะ แม่กินแค่นี้ค่ะ คือวันนี้นะคะ อยู่ที่วัดเนี่ยแทบไม่มีเวลาถ่ายอะไรเลยเนาะนี่คือเที่ยงแล้วกลับมาบ้านแล้วค่ะ ก็ได้อันนี้เนาะกลับมากินค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวผัดนะคะ วันนี้นะคะนานะออกกำลังกายช่วงบ่ายไปแล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเต็มบ้านเลยค่ะวันนี้ไม่สามารถถ่ายได้นะคะนานะออกกำลังกายช่วงบ่ายไปประมาณ 80 นาทีเนาะก็เดี๋ยวเย็นนี้คงกินอะไรไม่ลงแล้วค่ะเพราะว่ากินที่วัดมาอิ่มแล้วเพราะว่ากินที่วัดมาอิ่มแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำกันค่ะ ก็วันนี้ก็เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ